เราเอาเหล็กไปนี่นะบอกเรามาเก็บเอาเหล็กอยู่ไว้อยู่นี่นี่นี่เอาไปพูดเลย สิไปสิเอกโอ้ยเวียดบา โอ้ยนี่บอกอยู่เอาเหล็กมาไว้ดีเด้อดินี่มาสอดไว้นี่นี่นี่เอาอีกแล้ววันนี้ <laughs> นี่บอกเอาเหล็กมาไว้นี่นี่ พูดแล่นไปพูดเลยโอ้ตายเลยจะไปตามอีกเลย ไปตามอีกเลย โอ้ นั่น เอามากองไว้อยู่นี่เอามาเอามาเอามานี่เอามาไว้นี่ เออนี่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  โอ้ตาย มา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 มันนี่เฮ็ดเชนอีกแล้วนี่ โอ้ย ตายเลย มา ฝุ่นเอาไว้นั่นไว้นั่น โอ้ตายอีกเลยนะ <laughs> มันเป็นอะไรอีกเป็นอะไรเออหันไป เป็นอะไรอีกจิตใจ โอ้ตายเลย หนักขึ้นทุกมือเลยเด้นี่ นี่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  ไว้มองนี่ นี่นี่ นี่บอกให้มาเอาไว้มองนี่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  โอ้ เออ ไป พูดแล้วสัตว์ เข้าสู้ โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยเจ้า ขอเมื่อยน้ำเจ้าเลยแต่ละมือนี่